สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนเป็นตัวแทนจาก Advanced Compressor Service นะคะ ดิฉันสุภรดาทิพยวรกร เป็น Manager ฝ่ายขายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะสุนิสางอกงามค่ะ ดูแลทางด้านฝ่ายขายค่ะ ก็ สำนักงานใหญ่นะคะของเราตั้งอยู่ที่อาคารหงส์ทาวเวอร์นะคะ บางขุนเทียนชายทะเลพระราม2กรุงเทพมหานครค่ะ
ทางเราอะค่ะดำเนินกิจการด้านการขายปั๊มลมแล้วก็ทำด้านระบบลมอะค่ะมา 9 ปีแล้วค่ะ ทาง Advanced Compressor Service นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบลมอัดค่ะที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็กิจการต่างๆค่ะให้บริการทางด้านการจัดจำหน่ายออกแบบวางระบบติดตั้งรวมไปถึงให้คำปรึกษาด้านการประหยัดพลังงานในระบบลมอัดค่ะทางบริษัทของเรานะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายปั๊มลมในแบรนด์ Adecom นะคะเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ Adecom อะค่ะก็จะมีปั๊มลมหลายๆประเภทเลยค่ะเรียกว่าครบทุกอุตสาหกรรมที่ลูกค้าต้องการทั้ง low pressure high pressure หรือแม้แต่แบบ oil free อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีทุกๆผลิตภัณฑ์เลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงเราเนี่ยยังเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า Air and Gas Treatment นะคะในแบรนด์ Omega Air ค่ะซึ่งเป็นสินค้าที่นำเข้าจากทางยุโรปค่ะในด้านจุดเด่นนะคะทางบริษัทของเราเนี่ยจะเน้นในด้านราคาคุณภาพของสินค้าค่ะแล้วก็ทางด้านบริการหลังการขายนะคะเป็นพิเศษเลยค่ะ โดยสินค้าของเราอะค่ะมีคุณภาพสูงนะคะได้มาตรฐาน ISO 8573-1 นะคะซึ่งเป็น ISO ที่ควบคุมคุณภาพด้านลมอะค่ะในส่วนของบริการหลังการขายอะค่ะทางเราเนี่ยได้ทำการส่งฝ่าย service ของเรานะคะไป training กับทางโรงงานผู้ผลิตโดยตรงเลยค่ะ ทำให้ทางลูกค้านะคะสามารถมั่นใจว่าจะได้รับบริการที่ดีเยี่ยมจากทางเราแน่นอนค่ะแล้วก็รวมไปถึงเราเนี่ยมีสายด่วนฮอตไลน์ตรงถึงฝ่าย service เลยค่ะที่จะ standby รอลูกค้าตลอดถ้าเกิดว่าติดปัญหาเรื่องระบบลมเมื่อไหร่เนี่ยก็โทรหาเราได้ทันทีเลยค่ะ
ก็ทางเรานะคะได้ออกงานนะคะ MHE Roadshow เนี่ยครั้งแรกนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็โดยรวมดีมากค่ะก็ทั้งลูกค้านะคะแล้วก็ผู้จัดงานก็โอเคมากครั้งต่อไปก็เราสามารถพบเราได้ในงานนะคะ MHE Roadshow ที่โคราชนะคะในวันที่ 26 มีนานะคะ 64 นี้ที่โรงแรม The Imperial ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะที่อยู่ที่โคราชและจังหวัดใกล้เคียงนะคะเข้ามาร่วมชม สินค้าในงานได้เรามีของที่ระลึกนะคะ แจกให้ลูกค้าทุกท่านที่มาร่วมงานด้วยค่ะ